รีวิวเครื่องทำไข่ลวกราคา เก้าสิบเก้า บาท สวัสดีครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ ก็ตอนเด็กๆนะครับ ผมเนี่ยเกลียดมากเลยไข่ลวกนะครับ คุณแม่บังคับให้ทานตอนเช้าทุกวันนะ วันละสองฟอง ผมนี่เกลียดเกลียด แต่พอโตขึ้นทำไมถึงชอบไข่ลวกก็ไม่รู้นะ งงตัวเองเหมือนกันนะ ตอนเด็กๆเกลียด พอตอนโตขึ้นชอบนะ นี่ครับก็เป็น Egg Cooker นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท ผมได้มาจาก Lazada Shopee ราคาใกล้เคียงกันนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะ ไม่ได้สั่งสีเหลืองซะหน่อย <laughs> ก็มีถ้วยตวงน้ำนะครับ มีที่วางไข่ มีฝาปิด แล้วก็มีหม้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ จริงๆมันก็สารพัดประโยชน์นะครับ ได้ทั้งไข่ลวก ไข่ต้ม หรือว่าจะนึ่งอาหงอาหารนะ เดี๋ยวแกะดูหน่อยแล้วกันนะครับ เก้าสิบเก้า บาทเองนะ ก็ดูกองแกงสมราคา เก้าสิบเก้า บาทนะฮะ เออ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาลวกไข่กันดูนะ เขาบอกว่า ลวกไข่เนี่ย นี่นะครับ น่ารักเชียว นี่มีถ้วยตวงน้ำมาให้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฝาปิดนะครับ ก็ปิดงี้ แล้วก็เปิดสวิตช์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีเครื่องจับเวลาเหรอ ต้องจับเวลาเองนะ <laughs> ก็จริงๆเขาก็ไม่มี ไม่ได้มีคู่มือมาให้นะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากได้ไข่ลวกก็ใช้เวลาต้ม ไม่ เออ ใช้เวลาต้มประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ถ้าอยากได้ไข่ต้มมะตูมก็ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด ส่วนถ้าอยากได้ไข่ต้มสุกเลยก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลวกไข่กินกันเนาะ สักสองฟองนะ ก็ตู้เย็น ตู้เย็น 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 ไข่ ไข่ไก่ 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 วางตรงนี้แล้วก่อน อุ้ย ลวกเลยนี่นะครับ ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยเนาะ เขาจะมีถ้วยเล็กๆมาให้นะครับ ก็เขาให้ใส่น้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ใส่เท่าไหร่นะ ก็ใส่ไปมั่วๆนะ ใส่ไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ใส่ไปละ แล้วก็เอาถาดที่ใส่ไข่นะครับ วางลงไปเลยนะฮะ วางลงไป อ่า นะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถใส่ได้สองชั้นเลยนะ เนี่ยมันมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ สามารถใส่ได้เนาะ ก็ลวกสองฟองพอนะครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝา ปิดฝากึ๊บ อ่าโอเค เมื่อปิดฝาสนิทนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดสวิตช์จับเวลาสี่นาทีนะ ปึ้ง สี่นาทีนะครับ ดูซิว่า หน้าตาไข่จะออกเป็นยังไง <laughs> ผ่านไปสองนาทีน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเริ่มมีไอน้ำเกิดขึ้น ก็นี่ผมเอาไข่ออกมาจากตู้เย็นเลยนะ ก็เดี๋ยวลองสักห้านาทีดีกว่าเนาะ เพราะว่าที่เขาว่า สามถึงสี่ นาทีเนี่ยอาจจะเป็นไข่ที่อยู่ข้างนอกไม่ได้แช่ในตู้เย็น โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบห้านาทีแล้วนะ ผมก็จะปิดสวิตช์นะครับ ร้อน ร้อน เอ้ย เออ โอเค ปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักพักเนาะ ถอดปลั๊กด้วยก็ดีครับ เปิดฝาดูสิ กลิ่นหอม โอ้ย ไข่แตก <laughs> ไข่แตก โอเค เดี๋ยวลองดูนะว่ามันออกมาเป็นยังไง ก็รอไม่ไหวนะครับ ก็มันร้อนนะ ก็เดี๋ยวแช่น้ำซะหน่อยละ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองมาต่อยไข่ อุ๊ยจูบ ไม่ใช่ เรามาต่อยไข่ดูนะฮะ ที่หน้าตาเป็นไง ตื่นเต้นนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้อนช้อนเอ้ย โอเคอยู่นะ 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 โอ้ ดิบไปหน่อยฮะ เอาตรงๆว่าดิบไปหน่อย อาจจะต้องเพิ่มเวลาอีกสักนาทีนึงนะ แต่ก็โอเคนะครับ โอเคนะแสดงว่าที่เขาบอกว่า สามถึงสี่ นาทีน่าจะเป็นไข่ที่ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านการแช่เย็นนะครับ นี่ก็มีใสๆนิดนึงนะ มีใสๆนิดนึง เนี่ย ใสๆนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ พอกินได้ครับ ใช้ได้เลยอ่ะ ก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อืม จะเอาอะไรมากมาย <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมกินไข่หน่อยนะ ครับ ก็เหยาะพริกไทยกับซอสแม็กกี้ลงไปหน่อยนะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ลดความคาว นี่ ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ อืม อืม ใช้ได้ครับ อืม